อะไรมึงสับให้กูด้วยเหรอมึงบ้าเปล่า มึงจะสับทำไม มึงให้กูไล่เกรด3มาก่อนเหรอ
ไอ้มึงงง เอาเต๋ามา
ไปกูยังคงสีเดิม เฮ้ย 6เชี่ยคิดก่อนเริ่มก่อนไอ้สัตว์กูเริ่มหลังไม่ได้เจอมึง
ห้า
จินกิซัง
さあ行くぞ
Stand up the Vanguard Capity มาเลเซีย
ไปเลยครับ แอดมิดเลยครับโรงพยาบาล
แอดมิสแอดมิสแอดมิส
ไว้ก่อนเลย แอดมิด
จั่ว เชี่ยอะไรครับเนี่ย ทิ้ง
อือฮึ
มา โฮโลแรปเตอร์เน้นไป อะไร
ขึ้นจัว ทิ้งเซนติเนลการ์ด
กูไม่คิดว่ากะจะรอดแล้วแบบ
ไม่
ใช้
ชัด3 จัว 1ขาดคนเดียวเลยนะไม่มาสักทีนะ
เฮ้ยขาดใคร เข้ามา
เฮ้ย มาไหม
เชี่ยชี้
คิดก่อนที่เกิด
ไม่เงยอะไรครับเนี่ยอยู่ดีก็2แดม
ไปหาไปหามา สิ่งที่ฉันต้องการ
แล้วกูต้องทิ้งอะไรนี่ ทิ้งคี มา สกิลฮอลโลแรปเตอร์เปิด3โอ้โหไอสัตว์โอ้ไอสัตว์เฮ้ยได้อยู่2ใช่ไหม
อือฮึ
ใช่
ใช่
ถ้าเกิดวาง2ใบขึ้นไป
อือฮึถูก
อันนี้ใต้กล่อง และจั่ว ใช้ได้แล้วกูต้องตีมึงใช่ไหมเนี่ย ตีให้มึงเอาแองเจลิก้ามาจั่ว2
อะไรไม่มี
จริงป่ะถ้าเกิดมีมึงโกหกมึงแพ้เลยป่ะ
ไม่แพ้ไม่แพ้ถ้ามีไม่แพ้
เอาป่ะ
ถ้ามีลุ้นชนะเลย
มึงพูดอย่างนั้นเลย เยอะมันไส้ไปตี
เข้ามาเลย
ได้เช็คเชี่ยไม่มีเอ้ย
ไม่มีใคร
โอเค
โอเคไม่ใช่โอเคมาได้แล้วจัวใช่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 
แหมไม่ต้องเลยไอ้สัตว์
ไม่ใช่ ไม่มี
เชียร์มั่นใจอ่ะ
อดเล่นว่ะ
จริงเหรอวะ
เซ็งเลย
เอ้ย
เหี้ยได้แค่นี้เหรอ ลูกควายเลย ทิ้งก่อนแล้วกัน น้องสาวผู้สวยเกินไป
ไอ้เชี่ยน้องติ๊ก ไอ้เชี่ยมึงที่น้องติ๊กจริงดิ
แน่นอน แส
นี่ไง
ไอ้สาวขึ้นไปขึ้นมือมันหาออเดอร์ได้นี่ว่ะ
ไป เฮ้ยใส่ออเดอร์อะไรออเดนฟาดฟัน
ใช่แล้ว
ทำให้แวนมี skill
แต่เป็นนั้นแหละ รู้ได้ไงวะ ใช่ได้
เอามึงใส่จริงนะใส่จริงนะใส่จริงใช้จริงนะ เฮ้ยโอเค เอาขึ้นมือไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูคอเลย มา
จริงเนี่ยเออ
ตีเฉยโง่เลย
เฮ้ยเข้ามา สัตว์ไม่กัดด้วยดีมากหนึ่งแดม
มีทุกอย่าง
โอ้
ยกเว้นออเดอร์
จัวเชี่ยอะไรครับเนี่ย ทิ้งคิก ไปเวแคนแฟงบอกว่าโดนแบ็กไมเยอร์ทับเปิด3อีกแล้ว2โอ้ยอุ้ยโล่งใจ อ่ะงั้นสับ แล้วค่อยจั่วไป เอ๊ มาใช้พี่คนนี้ ตัวนี้กัน เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง แต่จากนั้น มาเล่นหมากรุกกันดีกว่าไปแปะเลยลากมาแปะถือว่ายังไม่ได้เล่นออเดอร์
โซบาหรือเปล่า
โซบาโซพีจี เฮียกูก็ไม่ใช้พีจีเหมือนเนี่ย และ เล่นหมากรุกไปเลย จุกๆหลังจากนั้นซามุก ถ้าเกิดแวนเป็นแบ็กไมเยอร์ เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง เปิด3อีกแล้ว โอ้โหเฮีย
เก็บไว้หมด
เก็บ แน่นอน จั่วหนึ่ง มาทำไม ควรจะมาได้แล้ว ลงมา soul charge เฮียโซคิ ถ้าเกิดจ่าย counter blast หนึ่งจะสามารถ call ได้หนึ่งตัวซึ่งเราก็ไม่รู้จะ call บูชเชอร์มาทำไมโอเคไม่เป็นไรแค่นี้แหละ ถอยมาแล้วก็ skill เลือก boost 2ตัวถ้าเลือกตัวนี้ boost บวก 5,000 ตี13เมื่อตี บายโซ2ใบขึ้นไป บาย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 สี่ ดูดฟุ๊บอ๋อไม่มีไอสัตว์
ฮะ เหลือเหรอ หัวแล้วนะ
แล้วก็จั่วหนึ่งใช่หรือไม่ใช่ ทุกๆ2ใบก็คือเป็นบวกหมื่นใช่ไอตัวนี้บวกหมื่นด้วย บวกตามใบความไป23ทำอะไรไม่เข้าเลยว่าเปิดเช็คเยียคี
เข้ามา
หลัง ไม่มี2คี
พลัง
เออ
โอเวอร์ทิกเกอร์พลัง
ไอสัตว์
ออกเร็วไปนะ
ดีแล้วกูจะได้ไม่ต้องไปตีชนแล้วทำไมไอ้เหี้ยมึงใส่สีเหลือง
เออ
สีโหดเหี้ยมมึงจะเอามาให้น้องติ๊กมึงได้เหรอ
ใช่แล้ว
ไอสัตว์ นี่เป็นไงตีแบบจริงๆด้วยอ่ะ
กุ๊กกิ้ง
ตีบวกหมื่นอ่ะจากนั้น
ตามไปกุ๊กกิ้ง
อ่ะตีเสร็จแล้ว ให้บวกหมื่นได้ถ้าเกิดบวกหมื่นก็คือมันจะเข้าโซใช่ไหมใช่ พอเกิดเข้าโซด้วยความสามารถก็คือไปบาย
ได้
จวด ผ่านเลย มือกากเลยว่ะแม่งเอ้ย
ทิ้งอะไรดีวะ นี่แล้วกันเยอะเกิน
มาแล้ว
สบัสหนึ่ง
เฮ้ยไม่พูดชื่อหน่อยที่นานๆมาทิ้ง
ลิขิตกรปกป้อง Alden
<laughs> จำชื่อได้นะ
เปิด5หาเกรด3หรือต่ำกว่าคอ เอาตัวนู้นก็ได้วะยังไม่มี ลงมือ
เฮ้ย แย่ แองเจลิก้าไม่ช่วยมึงแล้ว
หาอีกทีดิ
เฮ้ย
ให้กูลืมชาร์จ แล้วกูจ่ายอีกหนึ่งเลยจ่าย4จน
โอเค เชียร์น้องติ๊กมาแล้ว
ดีไวส์สกิล
เฮ้ย มึงเอาเลยเหรอ
จัดเลย มีน้อยจังวะ
คนอยากจะหา คอ PG มาคอ PG ทับ PG ยก PG ขึ้นมือ ยังไง เฮ้ย
แม่ง
เอ้ยมึงไม่ขอน้องติ๊กก่อน
ติ๊กอยู่ไหน ติ๊กหนึ่ง
เฮีย
ติ๊กขึ้นมือมา
ไอสัตว์นี่จะปั๊มให้หมาอีก เฮีย ติ๊กเอาแย้วไอสัตว์ ที่น้องติ๊กมึงแดกเยอะมากเลยมึงแดกสัตว์แดกสี่ เฮ้ย
จะได้แต่ก็ต้องทำ
ออเดอร์ล่ะ
ไม่มีอะดิ
<laughs>
ยังได้อยู่คือ
โอเค
โอเคไอ้นี่ เห็
นใคร
เห็นคนคอมาจาก skill ให้ไปก่อนเลย ก่อนเลย
มีเพิ่งสองแบบ
20
20
แวนการ์ดขอ10,000เดียวพอ
หมื่นเดียวพอ ให้15,000
เฮ้ยใจดีจัง
แน่นอน โหนี่ใหญ่เลยต้องติ๊ก
31
เชียร์31เขาอะไรวะ
เอ้ยอย่าเพิ่ง เข้าย้อนนี่วันนี้บอก5,000ด้วย
ไปกูได้ฮิว ตัวนี้เลย 60,000รู้ยังไงล่ะแล้วไอ้ตัวนั้นจะมาเฮีย35ตายสิ ไม่ได้พลัง35นะบวก35บ้าเอ้ย
อันนี้ ชาร์จโซ
<laughs> นี่ไงมึงอยากได้ไหมเหรอแองเจลิก้านี่ไงมาแล้วไง
เขาโซไปแซ่ไม่ต้องมาแล้วไม่อยากได้แล้ว
อ่ะ
พัฒบันหนึ่ง
จัวก่อน
ด้วยเอ้ย thank you
ไปจัวคีจัวโอเวอร์ไหมอ๋อโอเวอร์ออกไปแล้ว
ที่มือ แล้วก็โซบันหนึ่ง ได้ ลุก
อ่ะโอ้โหบวกให้เลยอ่ะแล้วก็อีก20,000ไอสัตว์
หน้าตัวเองแล้วก็อีก20,000ของเขาเอง กลับไปนั่นแล้วก็ ติด resist
เฮ้ย resist อะไร
resist retire อ่ะอันนี้
โอ้ยสุดยอดเลยโอ้ยเอาไงออกไงดีวะเนี่ยเฮ้ยไม่โดน retire ไป
มาเลย
แวนเหรอแวนโอกาส
ไอ้ คิไปเสร็จ
เออเอาได้ก็ยอมอ่ะได้กูก็ไปเล่นแล้ว เอ้ย ชาติหนึ่งแดมเฮ้ยนี่ไง PG รอไว้กาดตานะ
มาเฮียอะไร ร้อนแล้วนะพี่มา
เฮ้ยไปแล้วหนึ่ง persona
อันนี้
สายสามอ่ะ
3ก่อน
45ของ25อ่ะ หงายด้วยเหรอ
หายด้วยกูหายหมดอ่ะ
เชี่ยเข้าก็ได้วะไอ้สา เชี่ย เสียเปรียบอยู่เนี่ย persona อะไร ชาร์จ9เชี่ยไม่มีตัวเกตหนึ่ง บูท เสียงจ้าเดี๋ยวอะไรชาร์จหนึ่ง ซาร์จไม่ไป ได้บัตหนึ่ง พอหนึ่งตัว มือย่ำแย่ว่ะ ลงตัวนี้ Netherworld Butcher โอ้ยคอน
เร็ว
ห้าม intercept ตีก่อนเลย ยัดหนึ่งใบที ใบสี่ใบ 1 2 3เฮียยังจะเหลือเสร็จไปด้วยฮะเหลือไว้ทำไมเนี่ย
ผมไม่ตี
<laughs> แล้วก็จั่วหนึ่ง บวก20,000
20,000
ใช่แล้วก็ ขอคิดก่อนนะ มือไปโอ้เยอะเลย ยังไม่กด
ไม่กดแล้วได้เลย thank you เพื่อน
ให้มึงมีชีวิตรอดไปก่อนไอ้สัตว์
ขอบคุณครับ โอ้ไม่ต้องใช้แล้วมั้งหมาเนี่ย ขอบคุณเพื่อน
ฟอน
ไม่เป็นไร เพื่อนใจดีครับเพื่อนเลย
โอ้ยฮิว ได้ฮิวด้วย
ใจคิวอีกนะ
เฮ้ยกูขี้โกงเสก2ตัวบูท
ตามไป เข้ามาเลยครับ
ฝั่งนี้เดี๋ยวก่อนนะ
เข้ามาเลยครับ
เข้าจริงไหมเนี่ยโอ้โหเฮียโอ้โห
เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ไม่นับแล้วครับ เอางี้ว่ะต้องนับฝั่งต้องนับแล้วต้องนับแล้วเสือกมีนี่มา
เฮ้ยเฮียเอ้ย ต้องนับใช่ไหม
ประกาศไว้
อันนี้เพิ่มมา30
โอ้เยอะพอ
40เฮ้ยเดี๋ยวยังมึงลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมออกเข้าใจแล้ว
จ่ายบวกคิบวก5,000
ปล่อยอยู่ดี
จริงไหมเนี่ย
เต็ม5ไปเลยเต็ม
เฮ้ย
ไปเลย
อย่างงี้ดิ
เต็มไปเลย
ไป
final turn ไปเลย final ไปเลยเพราะตาหน้ามันกดดีไวกูไม่รอดแล้ว
<laughs>
ไม่รอดแล้วตายแน่ๆเลย
เฮียกูยังไม่ได้ตัวทำเวฟเลยเนี่ย
Persona ride
เออ
ดีไวใช้ไปแล้ว
<laughs>
ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วจะบอกว่าใช้ไปแล้ว เฮ้ย
เออ
จากนั้น
เฮีย5 wave
ขอ
มาแล้วน้องติ๊กเอออีกแล้วหมดแล้วมึงหมดแล้วไอ้สัตว์
มันใช้อยู่คนเดียว
เยอะแดกเยอะจัด
คิดก่อนนะ
ตาสุดท้ายของมึงแล้วคิดดีๆ PG ใช้กี่ใบละ PG ใช้กี่ใบละ
ทิ้งไปหนึ่งใช้ไปหนึ่ง ตอนหน้าก็ต้องไม่ได้ใช้ ไม่ต้องมีแล้ว PG ไม่ต้องขึ้นมา นี่ดีกว่า
เฮ้ย
เพราะว่าเยอะเหลือเกิน ไม่ต้องชาร์จแล้วก็ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงยังจะหมายกันเนี่ย
ตีก่อนเลย
เออ
นี่บวก5,000ตอน boost เพราะว่า van เป็นอัลเดน
อือหือ
แล้วก็คนนี้ถ้าตีเกต3บวก10,000ชัก10 20 30 43
ไอ้เหี้ย43เข้ามา เชี่ยโอ้โหตัวที่อยากได้ทำไมแม่งไปหมดเลยวะตัวทำเว็บ
over trigger ไปยังไง over trigger
ยัง
บนมือ
ยังเอ้ย
เตรียมมาละ
เออ
อ้าวไอ้สัตว์ over ออเดอร์ไม่ได้ใช้นี่วะ ไม่บวก ลง
เต็มสนามเลย
ขอ15,000พอ
เชี่ยขอ15,000ขอ15,000ให้ ปล่อยไม่ได้แล้วอย่าชี้อย่าชี้
กิ๋ว
เออ กาด
จัวหนึ่ง
ไอสัตว์
แล้วก็ ขอ
เออเชี่ย
เด้งขึ้นมือ แล้วก็โซบัสหนึ่ง ลูก
และ
จากนั้นไอ้นี่เห็นเพื่อนขอ
เออ
เขาจะบัสหนึ่ง
ไม่เห็นจริงเหรอมึงนอนอยู่ไอ้เหี้ยมึงตะแคงนอนยังไงเนี่ยเห็น
ให้มันดูเลย สั่งคนนี้รู้
เออ
แล้วก็บวก23
PG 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 เออ
กดดีวายไปห้าม PG
ไอสัตว์ ดีวายกูของกู
ดูผิดดูผิด
เออ
ฮิวทิกเกอร์
ไอ้สัส
หนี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 
อะไรกันครับเนี่ย
บวกข้างนี้บวกข้างนี้เฮียบวกเยอะเหลือเกิน
เออ
เยอะอยู่แล้ว second check
ไอ้สัตว์โอ้โหเอ้ยไม่ได้ไม่ได้พอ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  มึงจะ โอ้ยเยอะไปไหนเนี่ย
มันจะเป็น63
โอเคไปใบหนึ่ง อะไร63เนาะ
ไงถ้ามันก็ตีนี้ไปเลย63ขอ55เท่านั้น น้อยมาก
40 55
ไปนี่ ไอ้เหี้ยสวรรค์ ครับผม
Final turn จินกิซัง
ไม่ซิ
ซิดไปซิดไป มี9เชี่ยเราต้องเอาคีย์ไปกดดันมันเปล่าวะ แต่ก่อนอื่น persona ถ้วย เชี่ยมาแล้ว
เฮ้ยอะไรมาไม่เอา
ลงทับไปเลย skill เปิด3 1เชี่ย2 3โอ้ ยังได้อยู่
ไปกองหรือเปล่าหรือสับเด็กวะ
สับ
คนนี้ดัดเด็ก
ไหนๆก็ final turn แล้วโอ้โหยังได้อยู่ อย่าให้กูรอดเลยนะกูเหลือใบเดียวแล้ว จั่วหนึ่งจ้า อ่ะ
อ่ะ
ถือว่าดี อ่ะลงตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดเป็น Blangdmire ดู2ใบ เลือกได้ว่าจะเอา soul เข้า soul หรือไม่อ่ะกูเอาเข้า soul เลย
ไอ้เหี้ยยังลดอีกนะ สติ๊กเกอร์กี่ใบวะ เด็กมี5สัตว์เจอแล้ว1นี่1อันนี้ไม่น่ามีเพราะมันเลือกเข้าเด็กหมด
อ่ะ
2 3 4 5 6
ปิดอยู่ปิดอยู่สัตว์โซนปิด
8 9 10 11 11เป็นไม่ได้ที่จะเป็น5ใบเลย
ปิดอยู่ <laughs> กูไม่มีเว็บ ไม่มีเว็บแต่ได้จั่วอีกหนึ่งใบ
ตามสบายมา
ถ้าจั่ว1 2โหเฮีย ไปตาสุดท้ายแล้วไป ตีแล้วก็ บายสี่สู่ขวัญ
4แล้วอีก10,000
ใช่
30,000
30,000แล้วก็ค่านี้บวกอีก30,000ด้วยแล้วก็เลือกด้วยเลือกด้วยเลือกด้วย ไปสูบ
ไม่ใช่สูบไอ้สัตว์กูสูบจริงเลย
ไม่สูบ <laughs> ไม่ใช่ไปบายไปบาย ไปบาย
มึงนี่นะ กูสูบจริงเลย
53 61
ถ่ายรูปเดียวพอ
มึงมั่นใจอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูไม่จั่วอ๋อไม่เป็นไร
จัวเดถึงจัวเด
ไม่จั่ว
ถ่ายรูปเดียวพอไหมวะ
กูเชื่อมั่นว่ามันมีแต่ trigger
ไอ้เหี้ย แต่กูว่าใช่
เมื่อกี้มึงเป็นอะไรมี11ใช่ไหม
โอกาสที่ไม่มี trigger เลย
ไอ้เหี้ย12 13มี3ใบไอ้เหี้ยครึ่งครึ่งกูได้อยู่แล้วกูว่ากูได้
ต้องลุ้นไอ้เหี้ย แต่ข้างนี้มันใหญ่อะ
ใช่แล้ว
ใหญ่แต่ถ้าไม่มีคีย์ก็เท่านั้นปล่อยได้ ข้างนี้จะปล่อยไม่ได้
กูมีคิ
แต่เฮียเนี่ยปล่อยไม่ได้อยู่แล้ว
ยังไง
61
เอาเดนจินกีซัง
61นะก่อน
จินกีซัง ดีบายสกิลฮักเข่ง
โอ้ยเจ็บแล้ว
<laughs> บวกคิ และห้ามเล่น Sentinel จากมือ
อันนี้53ก่อน40
อือฮึ
53
อันนี้เดี๋ยวบูท
68 68
หนึ่งลูก
68ก็ลูกหนึ่ง
อีก5,000
เซฟ
เสพได้เสพได้เสพได้ เออสองลูก
สองลูกไป ก็แต่งสองลูกอยู่ดีเพราะว่ากลัว ก็เป็นขี้กลัวไอ้สัตว์
กูฝั่งนี้ กูฝั่งนี้เลย กูฝั่งนี้ และข้างนี้ด้วย second check ไม่มี
ไม่กลัวแพ้แบบนี้ปะเนี่ย
<laughs> ไปเลย โอ้ยเท่าไหร่วะนี่มัน60,000 80,000 90,000 สองขี ไป ชุบชุบชุบ เอาเด็ชุบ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  ก็เออ ดีมากเร็ว
น้ำอยู่กัน
ไม่ไม่มีหรอกสองคี
หนึ่ง
กูมีอีกคีหนึ่งด้วยอยู่ฝั่งนี้ มึงกาดไหวอะ
คณะน่าจะการไป
เชี่ย
อันนี้มันใหญ่เกินนี่ที่ใหญ่จัดเลย โอ้ยโอเวอร์ก็ไปแล้ว อยู่อย่างเดียวโอ้โหบนมือ
ปฏิหารย์ไม่มีละ
กูร้องเลย
เออ
ตายดีกว่าต้องยอมแล้ว
มันต้องอย่างนี้แหละ ดีมาก คุณจินกิ กูได้แล้วเนี่ยจะต้องแบบอะไรนะ เออ
แค่มันไม่ได้หิวขนาดนั้นแต่ไม่ได้ขี้กูก็รอดแล้วไปไป
เออ โอ้พี่ต้องอย่างนี้ด้วยอ่ะไป ชกชกชกเร็ว
พลังพลัง
เออส่งพลังดีไว้ส่งฟอสมาออกมา
แวน เสือกเป็นคีย์ที่ออกไอ้สัตว์ แค่คีย์ไม่ออกกูก็รอดแล้ว
จริงว่าข้างนี้ไหวเหรอ ไหวเฮี
ทิกเกอร์โคตรเยอะ
ยเออ
ข้างนี้ไม่ไหว
เออไม่กาดอ่ะ
ไม่พอ เว้ยอะไรบอกก็60,000
สุดยอดยังไงล่ะเนี่ยพลังใหม่ของแบล็กตัวไม้อ่ะเอ้ยมันเล่นเร็วสเอลเหมือนกันเกรดศูนย์ใหม่ก็เสริมมาเว้ยเฮ้ยเสร็จจากแถวหลังได้
เท่าไหร่นะ5,000
แล้วประเด็นคือกูมีไอ้เหี้ยบูชเชอร์ไอ้สัตว์ ห้าม intercept ไม่ได้บอกเลยว่าแถวหน้าไอ้สัตว์
ห้าเสร็จเลย
เออห้ามเสพเลย เฮ้ย สุดยอดว่ะนี่เซโร่ เพราะกูเริ่มก่อนยังไงนะ แองเจลิก้าไม่มาด้วย
เพราะว่ากูไม่มาด้วยแหละ ช้าชิบหายเลย ยังดีที่มีดีวายเล่นได้เลยเนี่ย
มันก็รีบไป เอ้ยมันก็รีบไป
ดีวายเก่งว่ะดีวายมันคอสองนี่คือเก่ง
เออ อืม ยอดเยี่ยม
ก็เหมือนมีออเดอร์อีกใบหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่กดใช้ เก่งเก่งเก่ง
เชียร์อะไรกี่โมงแล้วเนี่ย
เล่นเก่งเว้ยหนุกเว้ย
เอ้ย ถูกอ่ะ
ไม่หนุกดิ